สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ โมท อยากคุยทุกวันนะครับ วันนี้เราก็จะมาฟังผลจับฉลาก FA ครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับผม ทีมลิเวอร์พูลเราก็โชคดีครับ ได้เจอกับ นอตติงแฮมฟอเรสต์หรือว่าอันเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับ ที่จะเตะกันวันจันทร์นี้ครับผม ใครชนะก็มาเจอกับลิเวอร์พูลเรา ดูแล้ว คุณภาพของ 2 ทีมนี้คงเป็นขนมกรุบ ขนมกรุบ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 ให้เราเคี้ยวเล่นเล่นผ่านเข้าไปรอบ 4 ทีม โอ้ ตายแล้ว โอ้ยแล้วพวกแฟนๆยูไนเต็ดเขาจะรับได้ไหมเนี่ย เราเจอแต่อ่อนๆนะเราเจอแต่แบบ คนละเลเวลนะโอ้โห ตายแล้ว จะรับได้ไหม เนี่ยคิดดูนะ โอ้โห นี่ถ้าเตะ รอบ 8 ทีมเขาเห็นคู่แข่งของเราเนี่ยเขาคงโอ้โหเหี้ยไม่เข้าอีก 4 ทีมแน่เลยเขามองไปงั้นน่ะ แต่จริงๆมันก็เข้าอยู่แล้วครับ ตั้งแต่เห็นการผลจับฉลากคู่แล้วเขาก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นใครนะเดี๋ยวให้พูดไปกว่านี้เลย แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับ เราจะพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ครับเราจะลงแข่งก่อนแมนซิตี้ครับผม เราก็จะเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด โอ้โหอันนี้ได้เจอของแข็งกันนะยูไนเต็ด พวกยูไนเต็ดเนี่ยมันไม่ค่อยชอบเราด้วยนะ มันต้องคงจะช่วยๆกันนะพวกยูไนเต็ดมันคงจะช่วยทีมพี่มันอะทีมนะพี่ชายมันอะพวกแมนยูไนเต็ดเวสต์แฮมยูไนเต็ดอย่างเงี้ย เราเจอมันยิงไอ้กองหน้าไอ้อันโตนิโอวาเลนเซีย มีการเรารู้จักวิธีการเอาประตูจากลิเวอร์พูลว่า เราจะ ไป pressing อลิสันเบเกอร์หรือว่ารออลิสันเบเกอร์ทำพลาดด้วยการเข้าเร็วครับผมเข้ากดดันเร็วครับผม เป็นไง แค่มันออกข่าวเนี่ยมันก็ ช่วยๆกันเต็มที่น่ะยูไนเต็ดอ่ะตอนเนี้ย ไอ้โค้ชมันชื่ออะไรนะโค้ชมันชื่ออะไรนะ ไอ้เดวิดมอยเหรอไอ้โค้ชแมนยูเก่าเลยนะ อยากจะบอกไอ้เดวิดมอยหรือว่าไอ้อันโตนิโอบาเลเซียไปนะ เดี๋ยวมึงจะรู้ว่ารสกุ้งมันเปรี้ยวขนาดไหน เดี๋ยวกูจะให้มาเน่ดีอาร์ซาร่าขยมมึงวันพรุ่งนี้ เข้าใจไหม ฮะ แค่นี้นะมึงเจอกูแน่